ในส่วนช่วงนี้นะก็จะมีข่าวดีหน่อยในส่วนของการตรวจฮวงจุ้ย VIP ก็คือการตรวจหน้างาน ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะเป็นส่วนลด ซึ่งจะให้เฉพาะคนที่จองคิวตรวจในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากได้รับสิทธิ์ส่วนลดนี้นะ ซึ่งบอกเลยนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง ให้เข้าไปแอดไลน์ @FSO1689 เฟิงซุยออนไลน์ 1689 FSO 1689 นะเข้าไปแล้วก็แจ้งขอสิทธิ์รับสิทธิ์ส่วนลดในการตรวจฮวงจุ้ยหน้างานจริงดังนั้นในส่วนนี้ก็จะจำกัดสิทธิ์ให้แค่ 20 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีคนเข้ามาจับจองคิวกันบ้างแล้วนะครับดังนั้นใครสนใจนะก็ทักเข้าไปในไลน์ได้เลย ส่วนในส่วนของการตรวจฮวงจุ้ยออนไลน์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ผมจะรับแค่ 10 คิว ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง 10 คิวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็รีบจับจองในส่วนของการตรวจออนไลน์ได้ อยากตรวจแปลนก็ทักเข้ามาแจ้งความต้องการได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีคือในส่วนของส่วนลดให้ส่วนลดเฉพาะคิวที่จองคิวตรวจในช่วงเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ใครสนใจก็ทักไลน์นะ @FFO1689 เข้าไปขอส่วนลดจากเจ้าหน้าที่ได้เลย